แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับ Fuzion Z สามร้อย Pro Scooter รวมแนะนำช่อง Bike Club และราคาด้วยโดยไม่มีหัวข้อตัวหนาและเว้นวรรคตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Club ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถสกูตเตอร์ หรือยานพาหนะที่กำลังเป็นที่นิยมทั้งในและต่างประเทศ หากคุณกำลังมองหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อ หรืออยากรู้เทคโนโลยีล่าสุดในวงการยานยนต์ ที่นี่คือที่ที่คุณจะได้คำตอบทั้งหมด วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักผาดโผนและผู้ที่หลงใหลในการเล่นสกูตเตอร์แนวสตรีท นั่นก็คือ Fuzion Z สามร้อย Pro Scooter Fuzion Z สามร้อย Pro เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มของผู้เล่นระดับกลางถึงมืออาชีพ เพราะมันถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรง ทนทานรองรับการกระโดดและการเล่นท่าทางต่างๆได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการสไลด์บนราวการหมุนตัวกลางอากาศ หรือแม้กระทั่งการกระโดดจากที่สูง วัสดุที่ใช้ในการผลิตของ Fuzion Z สามร้อย Pro นั้นถือว่ามีคุณภาพสูงโดยตัวเฟรมทำจากอลูมิเนียมอลลอยแบบ หกพันหกสิบเอ็ด ที่ผ่านกระบวนการ ที หก ซึ่งหมายถึงการรอบชุบแข็งระดับอุตสาหกรรม ทำให้ตัวสกูตเตอร์มีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมแอร์และเล่นท่าทาง แฮนด์บาร์ของ Z สามร้อย Pro มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและทำจากวัสดุ chromoly steel ซึ่งเป็นเหล็กที่มีส่วนผสมของโครเมียมและโมลิบดีนัม เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการรับแรงกระแทก เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการกระโดดสูง หรือใช้ในการแข่งขันแนวสตรีท พื้นยืนของสกูตเตอร์หรือ deck ถูกออกแบบให้มีขนาดกว้างพอที่จะให้ความมั่นคงแก่เท้าของผู้เล่น โดยมีการเคลือบผิวกันลื่นเพื่อให้ยึดเกาะได้ดีแม้ขณะเล่นในพื้นที่เปียกชื้น ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานอีกด้วย ระบบล้อของ Z สามร้อย Pro ใช้ล้อขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรพร้อมแกนลูกปืน เอ บี อี ซี เก้า ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงในการให้ความลื่นไหลของล้อ ทำให้การขี่สกูตเตอร์นุ่มนวลและควบคุมได้ง่าย ไม่ว่าจะขี่บนพื้นเรียบหรือพื้นผิวขรุขระ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Fuzion Z สามร้อย Pro คือระบบเบรกแบบ Flex Fender ซึ่งทำจากโลหะคุณภาพสูงช่วยให้สามารถหยุดล้อได้อย่างแม่นยำ และตอบสนองได้เร็วเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นในทุกสถานการณ์ แม้ว่า Z สามร้อย Pro จะถูกออกแบบมาสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ แต่ก็ยังเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการลงทุนในสกูตเตอร์ที่มีคุณภาพ เพื่อการฝึกซ้อมที่ปลอดภัยและพัฒนาได้เร็ว เพราะมันให้ความมั่นคงแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานหนัก เรื่องของดีไซน์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายของ Fuzion Z สามร้อย Pro โดยตัวสกูตเตอร์มีสีสันที่ทันสมัย และรูปทรงที่ดูสปอร์ตมีให้เลือกหลายสีเช่นดำด้านน้ำเงินสะท้อนแสงหรือแม้กระทั่งรุ่น limited ที่มีลวดลายพิเศษ ทำให้ไม่ว่าจะเล่นในสนามหรือขี่ตามถนน ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ไม่ยาก น้ำหนักรวมของ Fuzion Z สามร้อย Pro อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับสกูตเตอร์ในระดับเดียวกัน ช่วยให้สามารถพกพาไปยังสนามฝึกซ้อมหรือสถานที่ต่างๆได้ง่าย และไม่เป็นภาระเวลาต้องถือเดินทาง ในด้านการประกอบและติดตั้งสกูตเตอร์รุ่นนี้มาพร้อมกับชุดเครื่องมือที่ครบครันและคู่มือการติดตั้งที่เข้าใจง่าย แม้ผู้ใช้จะไม่มีประสบการณ์ในการประกอบสกูตเตอร์มาก่อน ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาที หนึ่งในคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ Fuzion Z สามร้อย Pro เหมาะกับช่วงอายุไหนคำตอบคือมันออกแบบมาสำหรับวัยรุ่นและผู้ใหญ่ โดยแนะนำอายุเริ่มต้นตั้งแต่ แปด ปีขึ้นไป และสามารถรองรับน้ำหนักผู้เล่นได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งแปลว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย สำหรับคนที่กำลังมองหาสกูตเตอร์เพื่อใช้เล่นสไตล์ฟรีสไตล์ หรือเพื่อใช้ในการแข่งขัน Z สามร้อย Pro คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะมันรวมความแข็งแรงความสวยงาม และราคาที่สมเหตุสมผลไว้ในตัวเดียว ในเรื่องของราคา Fuzion Z สามร้อย Pro มีราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทถึง ห้าพันห้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับร้านค้าและโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลา หากซื้อจากเว็บไซต์ออนไลน์หรือร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ อาจได้รับส่วนลดพิเศษหรือของแถม เช่นแผ่นกันลื่นหมวกกันน็อกหรือถุงใส่สกูตเตอร์อีกด้วย การดูแลรักษา Fuzion Z สามร้อย Pro ก็ไม่ยุ่งยากเพียงแค่หมั่นเช็คความแน่นของสกรูและลูกปืน ทำความสะอาดพื้นยืนและล้ออย่างสม่ำเสมอ และหลีกเลี่ยงการขี่ในพื้นที่ที่มีน้ำขังหรือสิ่งสกปรกมากเกินไป จะช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น หากพูดถึงเสียงตอบรับจากผู้ใช้งานจริง ทั้งในไทยและต่างประเทศต่างก็ยืนยันว่า Z สามร้อย Pro เป็นสกูตเตอร์ที่คุ้มค่ากับราคามากที่สุดในกลุ่มราคาใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรู้สึกขณะเล่น ความมั่นคงหรือแม้กระทั่งความสนุกที่ได้รับจากการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีชุมชนของผู้ใช้ Fuzion Z สามร้อย Pro ทั้งในไทยและในโลกออนไลน์ที่มักจะมีการแชร์เทคนิคการเล่น การแต่งสกูตเตอร์และรีวิวอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เข้ากับรุ่นนี้ทำให้ผู้เล่นสามารถต่อยอดทักษะของตนเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อีกจุดสำคัญคือบริการหลังการขายของแบรนด์ Fuzion ที่มีการรับประกันสินค้าตามเงื่อนไขที่กำหนด และมีทีมสนับสนุนลูกค้าที่สามารถให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่สามารถตอบโจทย์การเล่นระดับมืออาชีพ พร้อมคุณภาพที่เชื่อถือได้และดีไซน์ที่โดดเด่น Fuzion Z สามร้อย Pro คือทางเลือกที่คุณควรพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ไบค์คลับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสกูตเตอร์คุณภาพดีและคุ้มค่า หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการแปลสคริปต์นี้เป็นภาษาอื่น หรือเพิ่มข้อมูลจำเพาะเพิ่มเติม เช่นสเปคทางเทคนิคแบบละเอียดหรือเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น บอกได้เลยครับ